นี่นะคะทุกคน เราก็จะพามาดูอะไรนะคะ
ของรักของข้า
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 นี่นะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นอะไรเอ่ย นี่เลยนะคะ
อันนี้จะเป็น่
นี
ฮักบัตเซอร์
นะคะตัวนี้ ต่อกี่วันคะ
โอ้อันนี้น่าจะครึ่งเดือน
ไหนดูข้างในสิ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นสองกล่อง
ก็ข้างในเขาก็จะมีสองกล่องเนาะมีอันนี้เป็นมุม A เหรอ
ใช่
อ๋อ มุม A อันนั้นล่ะ เป็นมุม B
นี่เป็น B เพิ่งแกะมันเลยมันจะ เก็บยาก
นี่นะคะชิ้น
อะไรเนี่ย เยอะมาก
สำหรับคนที่ชอบต่อกันดั้มนะคะ ทุกคนจะรู้ว่าการที่ได้ของสิ่งนี้มามันเป็นอะไรที่อะไรนะคะฮิวใจกันมากๆนะคะ
นี่ ของรักของข้า
นี่เลย โอเคค่ะทุกคน อ่ะ บ๊ายบายนะคะ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้านะคะ ทุกคนว่าเขาจะต่อเสร็จแล้วออกมาเป็น แบบในรูปนี้หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย